สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแต้มจะมาแนะนำนะคะป้ายยาไอเทมเด็ดตัวหนึ่งนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่พาลูกน้อยเดินทางบ่อยๆ หรือว่าเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ จะต้องนั่งคาร์ซีทนานๆใช่ไหมคะวันนี้นะคะแต้มมีไอเทมเด็ดมาแนะนำค่ะตอนนี้นะคะน้องมาแต่นะคะก็เข้าใกล้อายุ 3 ขวบแล้วค่ะทุกคนเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เริ่มมีการต่อต้านนะคะ เวลาแต้มพาน้องมาแต่เดินทางไปเที่ยวทริปต่างจังหวัดนะคะ นั่งอยู่ในคาร์ซีทนานๆนะคะ น้องมาแต่ก็จะแบบเริ่มเบื่อค่ะ เริ่มที่จะเอาแขนออกจากคาร์ซีทเองนะคะ ออกจาก belt เองนะคะทำให้การเดินทางเนี่ยไม่ปลอดภัยค่ะแล้วยิ่งอีกไม่กี่เดือนนะคะ เขาก็จะมีกฎหมายนะคะ คุ้มครองให้เด็กเนี่ยนั่งคาร์ซีทอยู่ในรถทุกการเดินทางแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแต้มคิดว่าตัวนี้เลยที่จะมาช่วยตอบโจทย์ในการเดินทางให้ลูกๆของเรานะคะ นั่งอยู่ในคาร์ซีทได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะและนี่เลยค่ะที่แต้มจะมาแนะนำนะคะ 5 point plus นะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยให้ลูกน้อยนะคะ นั่งอยู่ในคาร์ซีทนะคะ ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวแต้มจะแกะให้ดูแล้วก็สาธิตวิธีการใช้นะคะ ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มีการใช้งานอย่างไรบ้างค่ะ นี่ค่ะด้านในของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาจะมาเป็นผ้าแบบนี้นะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์เสริมสายรัดสำหรับคาร์ซีทนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นผ้าโป่ง 1 ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะระบายอากาศได้ดีนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดีไซน์เรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวแต้มจะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้นะคะมีการใช้งานอย่างไรบนคาร์ซีทเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
5 point plus นะคะ ติดตั้งง่าย เพียงวางสายรัดนี้ลงไปบนคาร์ซีทนะคะนำปลายของสายรัดด้านนอกม้วนเข้ามาติดกับด้านในแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ก็จะช่วยลดช่องว่างระหว่าง belt ทำให้น้องไม่สามารถเอาแขนออกมาจาก belt ได้เองแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะหมามีตั้มก็อุ่นใจที่มี 5 point plus ตลอดทุกการเดินทางแล้วค่ะ เพราะไม่ต้องกังวลเลยว่าน้องมาแต่จะเอาแขนออกจาก belt เมื่อไหร่ ช่วยให้การนั่งคาร์ซีทในรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ